สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว midi Keyboard นะครับของ M-VAVE นะครับรุ่น SMK 37 Pro นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเยอะ ผมก็เลยมา ลงรีวิวแล้วกันนะครับ สังเกตได้ว่านะครับตัว pad ของผมนะครับผมจะตั้งค่าเป็นสีไว้ นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ นะครับโดยใช้โปรแกรม MIDI Suite นะครับหรือ MIDI Suite นะครับที่เราเรียกกันในการปรับแต่งเสียง นะครับใช้กับโปรแกรม BS 16i นะครับก็จะเป็นเสียง Soundfont นะครับเสียงแซมจาก Soundfont สามารถที่จะ เล่น เสียงต่างๆได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ต่อให้ดู นะครับซึ่งหลักๆอ่ะเรามาเริ่มไล่มาตั้งแต่ตัวนี้ ตัว pitch ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ถ้าจะบางคนบางท่านตั้งเสียงแล้วบอกว่าใช้ไม่ได้ทำไมผมใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตั้ง Channel ให้โดนกันนะครับ หมายถึงว่าตัวนี้ผมตั้งไว้เป็น Channel ที่1นะครับแล้วก็นี่ Channel ที่1เราก็ต้องตั้งตัวนี้ให้เป็น Channel ที่ 1 เหมือนกันนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ในเป็น Channel ที่ 1 เหมือนกัน นะครับ ซึ่งการใช้โปรแกรมเดี๋ยวจะมารีวิวอีกนะครับ ท่านไหนสนใจแบบไหน หรือสงสัยข้อไหนก็ สามารถ ทักถามมาได้นะครับ ส่วนตัว knob อ่ะกลับมาดูที่ตัวนี้ ตัว knob นะครับก็สามารถตั้งค่า เป็น Control Channel ได้นะครับ นี่สังเกตได้ว่าเห็นไหมตัว CC ตัว CC ตัวนี้เห็นไหมครับ Control Channel เนี่ย ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ เป็น knob ที่1นะครับ Control Channel 7 เลข 7 แปลว่าอะไร แต่ละเลขจะมีความหมายครับ เลข 7 ตัวนี้ผมใช้ มันจะเป็นคำว่ามันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น Channel Volume ผมก็จะตั้ง Volume ในการเสียงดัง ลดความดังเพิ่มความดัง อันนี้พ่วงกับโปรแกรม BS16i นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้อ่ะ Channel Control 10 อันนี้ก็จะเป็น pan ซ้ายขวานะครับ ผมก็คือเราสามารถตั้งใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟก พวกนี้อันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งดูก่อนผมใช้ คือตัวเนี้ยผมใช้ MIDI Suite ใน โทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ผมใช้ Android ก็เลย ตั้งค่าในโน้ตบุ๊กเอานะครับ ก็มีตัวไหนอีก นะครับ ที่จะมารีวิวอ่ะ pad ตัวนี้ สังเกตได้ว่า ตัวvelocity นะครับ ไม่รู้ว่า velocity นะครับ ตัวนี้ มันจะมีเลข 18 17 67พวกนี้ก็คือ ย่านของเสียงนะครับ ว่าเสียงที่เราแซมมาเนี่ยอยู่เสียงที่เท่าไหร่ในโปรแกรม BS16i นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ในการตั้งค่าใน YouTube ก็มีเยอะ นะครับ มีตัวไหนอีกที่สงสัย ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับถ้าใคร สงสัยตัวไหนก็สามารถถามได้อีกนะครับ ส่วนนี้อันนี้ก็เป็น อันนี้ตั้งสี pad นี่มีเยอะมาก ผมไม่มั่นใจว่ามีกี่ pad นะครับในกรณีที่ผมตั้งเป็นอันนี้เมื่อกี้นี่คือ preset ที่1นะครับสมมุติว่าเราเป็น preset ที่ 2 ก็หมุนตัวนี้ตัว knob ที่1เป็น preset ที่ 2 ปุ๊บนะ ถ้าเราซื้อมาทุกคนซื้อมาสีมันจะเป็นสีแบบนี้ก่อนนะครับ เป็น สีนี้นะครับกับสีชมพู แต่ว่าถ้าเรา preset มันก็จะผมหมุน preset ขึ้นมา preset ที่ 1 ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมีเสียง ในตัวด้วย มาย้ายมาตัวเสียงในตัวนิดนึง เสียงในตัวนะครับ เราก็จะมา อยู่ตรง pitch ตัวนี้ตัว pitch ตัวนี้ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าในตัวนี้มันจะมีคำว่า bank ใช่ไหม bank A B C D E เนี่ยหมุนจาก knob K1 K2 K3 เนี่ย มันจะมีเสียงในตัวนะครับ หลายเสียงอยู่เช่นของผมกด bank D เห็นไหม bank D เป็น knob ที่เท่าไหร่ knob ที่ C knob KC เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นเสียงออแกนออแกน1นะครับ ก็เป็นเสียง เสียงออแกน D50 พวกนี้แหละครับ ประมาณนั้นก็มีเสียงในตัวนะครับ โดยการเสียบ เสียงจะออกจากตัวนี้ นะครับ เสียงจะออกจากตัวนี้ ในกรณีที่เรา อยากไปเล่นสายแห่สายอะไรไม่อยากต่อโปรแกรมอะไรก็คือเอาเสียงออกจากจุดนี้เลย นะครับ เอาเสียงออกจากตรงนี้เลยก็เล่นได้เลยนะครับ แบตก็ โอ้อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้เกือบทั้งวันอยู่ ผมก็ต่อเล่นเกือบทุกวัน ก็สามารถปรุงแต่งได้ครับ ระดับเสียงเห็นไหมมันจะมีคำว่า volume อยู่ตรงนี้อ่ะต้องกดค้างนะครับ ต้องกดค้างอ่ะส่วนอันนี้กดเสียงในตัวใช่ไหม แล้วก็มากดตัวนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย para กด para ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี volume knob ที่ C เห็นไหม volume ผมตั้งไว้ที่ 50 หรือจะใส่เอฟเฟกกดคำว่าเอฟเฟกตรงนี้นะครับเอฟเฟกปุ๊บ เอฟเฟกขออนุญาตกดค้างปุ๊บเอฟเฟกก็จะสามารถใส่ reverb ใส่ delay ใส่อะไรได้ต่างๆนะครับ ก็สามารถเล่นเสียงในตัวได้ แต่ว่าอันนี้ผมก็ใช้ต่อกับ โทรศัพท์ ในกรณีที่ไม่อยากให้มันหน่วงนะครับในแอป BS16i นะครับ ก็ ถ้าไม่อยากให้หน่วงคือต่อบลูทูธนะครับ ต่อบลูทูธตัวนี้ให้เข้ากับโทรศัพท์ แล้วก็เอาเสียงออกจากโทรศัพท์ โดยการ ตัวบลูทูธเนี่ยเราจะใช้เฉพาะ MIDI แต่เราไม่ใช้เสียงคือปิดคำว่าเสียงออก นะครับ ตั้งค่าเสียงออก คือให้มันเชื่อมบลูทูธแต่ไม่ให้เสียงออกตัวนี้ ถ้าเสียงออกสามารถต่อบลูทูธแล้วเอาเสียงออกจากนี้ได้ไหมได้ครับ แต่มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะเกิด delay นิดหน่อย นะครับ ก็ใช้เสียงออกจากโทรศัพท์จะไม่ delay นะครับ ก็เปิดเพลง สามารถฟัง YouTube อ่ะสูแล้วเราเชื่อมเราเปิดบลูทูธในโทรศัพท์ก็สามารถฟังจากตัวนี้ได้ การตั้งค่ามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าน้ำหนักของริมของบอร์ดเนี่ย ก็ทำได้มันมีอยู่3 octave หรือเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ มันก็ผมเอามาตั้งไว้ในตัวนี้อยู่ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตัวไหนนะครับเหมือนเนี่ยอยู่ channel ที่8 channel control ไม่ใช่ channel นะครับขอโทษ channel control knob ที่ 2 เนี่ย คือ knob พวกนี้ตั้งค่าได้หมดสมมติว่า knob ตัวนี้ใช่ไหมตั้งค่าไอ้ volume channel ใช่ไหมเอามาตั้งใส่ตัว knob ที่ 8 ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไว้ตัวไหน เอาไว้ที่เราถนัด เหมือนกันกับตั้งค่าเสียง เราถนัดเสียงไหนเอามาตั้งไว้ให้หมด จะใส่อันนี้ preset ที่ 1 preset ที่ 2 อยากใช้เป็นอะไร preset ที่ 2 อยากใช้เป็นเอฟเฟกเสียงหัวเราะเสียงอะไรเราก็สามารถที่จะแต่งได้นะครับ อันนี้ขออนุญาตเอาคืนมาก่อน อ่ะโอเค ก็ตัวนี้ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออยากตั้งค่าอยากตั้งค่าในโน้ตบุ๊กยังไงต้องโหลดแอปอะไรมาบ้าง ก็พูดไว้เลยนะครับว่าแอปที่รองรับ ของรุ่น SMK 37 Pro เนี่ยก็จะเป็นแอป midi Suite นะครับ ส่วนไอ้มันจะมีไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรตัวไหนอะ่ะ คือมันยังไม่รองรับนะครับ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ตั้งค่าแล้วรองรับ ถ้าโทรศัพท์ใครสามารถที่จะตั้งค่าได้ในโทรศัพท์ก็ถือว่าดีไปนะครับ ก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าในโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับ สงสัยข้อไหนก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ